บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สองเดือนมีนาคม ในหัวข้อเรื่อง การใช้ของประทาน และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม หนึ่งเปโตรบทที่สี่ ข้อที่เจ็ดถึงข้อสิบเอ็ดนะครับ พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สี่ ข้อที่เจ็ดถึงข้อสิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า อวสานของสิ่งทั้งปวงก็ใกล้จะมาถึงแล้ว เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงมีสติสัมปชัญญะ และจงรู้จักสงบใจเพื่อแก่การอธิษฐาน ที่สำคัญยิ่งกว่าอะไรหมด ก็คือจงรักซึ่งกันและกันให้มาก เพราะว่าความรักลบล้างความผิดมากมายได้ ท่านทั้งหลายจงต้อนรับเลี้ยงดูซึ่งกันและกันโดยไม่บ่น ตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ทรงประทานให้แล้ว ก็ให้ใช้ของประทานนั้นเพื่อประโยชน์แก่กันและกัน เป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดี ที่แจกและสำแดงพระคุณนานาประการของพระเจ้า ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดจะพูด ก็ให้กล่าวเหมือนหนึ่งกล่าวพระภาษิตของพระเจ้า ถ้าคนใดกระทำบริการ ก็จงให้บริการตามกำลังซึ่งพระเจ้าทรงโปรดประทาน เพื่อว่า พระเจ้าจะทรงได้เกียรติในการทั้งปวง โดยทางพระเยซูคริสต์ พระสิริและไอสวรรยานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจอาเมน คุณผู้ฟังครับ ในปีคศ สองพันสิบสาม เดวิดซูเช่ซึ่งเป็นนักแสดงชาวอังกฤษกำลังถ่ายทำละครโทรทัศน์ตอนสุดท้ายในบทของเฮอร์คูล บัวโล ซึ่งเป็นนักสืบชาวเบลเยียมผู้เป็นที่รักของ อากาธาคริสตี้ แล้วก็ได้เล่นละครเวทีในบทบาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา ระหว่างงานในสองโครงการนี้ เขายังได้บันทึกเสียงการอ่านพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์ รวมทั้งหมด เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสอง คำ ซึ่งใช้เวลากว่าสองร้อยชั่วโมง คุณผู้ฟังครับ ซูเช่มาเป็นผู้เชื่อในพระเยซูหลังได้อ่านพระธรรมโรมจากพระคัมภีร์ที่เขาพบในห้องพักของโรงแรม เขาเรียกโครงการนี้ว่าความสำเร็จของความทะเยอทะยานที่ยาวนาน ยี่สิบเจ็ด ปี ผมมีแรงผลักดันแล้วก็ได้ทำการศึกษาค้นคว้าพระคัมภีร์ทุกตอนจนรอแทบไม่ไหวที่จะเดินหน้าต่อไป จากนั้นเขาก็บริจาคเงินค่าจ้างของตัวเอง คุณผู้ฟังครับ งานบันทึกเสียงของเขายังคงเป็นตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจในการถวายเกียรติแด่พระเจ้า โดยการเป็นผู้อารักขาและก็แบ่งปันของประทานนั้นเปโตรเรียกร้องในจดหมายให้ผู้เชื่อในศตวรรษแรกเป็นผู้อารักขาที่ดี แม้จะถูกข่มเหงเพราะการนมัสการพระเยซู ไม่ใช่ซีซ่า แต่พวกเขาก็กลับได้รับการท้าทายให้มุ่งความสนใจไปที่การมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าด้วยการพัฒนาของประทานฝ่ายวิญญาณ ซึ่งพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวบันทึกว่า ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดจะพูด ก็ให้กล่าวเหมือนหนึ่งกล่าวพระภาษิตของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับเราสามารถพัฒนาของประทานอื่นๆได้เช่นเดียวกัน เพื่อว่าพระเจ้าจะทรงได้เกียรติในการท่องปวงโดยทางพระเยซูคริสต์ คุณผู้ฟังครับซูเช่ถวายตะลันความสามารถของเขาแด่พระเจ้า เราก็ทำได้เช่นเดียวกัน สิ่งใดก็ตามที่พระเจ้าประทานให้กับคุณ จงใช้มันเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณคิดแล้วก็ใช้เวลาใคร่ครวญดูว่า คุณจะอธิบายเรื่องตะลันความสามารถและของประทานที่พระเจ้าประทานให้ว่าอย่างไร และคุณจะทำสิ่งใดในการใช้หรืออารักขาของประทานนั้นให้ดียิ่งขึ้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์เจ้าข้า ในบางครั้งเราก็ใช้ของประทานและตะลันอย่างสูญเปล่า เพราะฉะนั้นขอพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยให้เราได้มุ่งมั่น ที่จะใช้ของประทานที่พระองค์ทรงประทานให้ เพื่อโลกจะยกย่องพระองค์ และให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุด จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเรา ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงาน ก็ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สุดความคิดและหัวใจให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้า เอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มี สิ่งตอบแทนใดๆนอกจาก หัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมายทำให้ข้า ได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์ ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้า เอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้า ได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์